ก็มาสวัสดีกันด้วยนะ สำหรับ วิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีทำ เกาะหนังสามารถทั้งเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้นะ ถ้าคนถ้าคนอื่น รู้แล้วก็ไม่ต้องเน้นนะว่าเฮ้ยเฮ้ยมันก๊อปกูมาหรือเฮ้ย นั่นมัน ดูคลิปกูหรือเปล่า แต่คลิปนี้ผมได้ไป เพื่อนผมได้สอนวิธีทำ และวิธีขั้นตอนทำอะไรนั่นเอง นี่ครับ สิ่งพวกนี้ กดที่ไปที่ใส่ไปแล้วนะ กดไม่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 กดไป สปอร์ตสปอร์ตเลือกได้ มีหลายชนิดนะ มีถึงนี่ครับ น้ำหยดก็สวยนะครับโกโก้คัน นี่ นี่ครับ นะเป็นไงครับโกโก้คัน ถ้าอยากให้สวยก็เป็นแบบนี้ฮะ ก็เป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็เท่อยู่เลย ก็ ก็สำหรับ part นี้ผมก็ ขอ ขอแบบเท่ๆเลย กดด้วยท่าโอ้โห ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ